为啥不让我参加？ ทำไมไม่ให้ฉันเข้าร่วมประชุม 海洋里正在召开一个鱼类代表大会，可是这样一个重要的会议竟然没有通知鲸鱼。 การประชุมเกี่ยวกับปลากำลังจัดขึ้นในมหาสมุทร แต่ปลาวาฬไม่ได้รับแจ้งให้เข้าร่วมประชุมที่สำคัญเช่นนี้ 鲨鱼老弟呀，你开这么大规模的鱼类大会，怎么独独忘了我呢？ พี่ฉลาม ทำไมคุณถึงลืมฉันในการประชุมพบปะของปลาที่สำคัญเช่นนี้ 我们查了你的历史，才知道你原本就不是鱼类家族的呀。 เราได้ตรวจสอบประวัติของคุณแล้ว พบว่าปลาวาฬไม่ได้มาจากตระกูลปลา 鲸鱼大约是在7000万年以前才由陆地迁入水中生活的。 ปลาวาฬอพยพมาจากบนบกสู่ทะเลเมื่อประมาณ 70 ล้านปีก่อน 所以科学家把鲸从鱼类划分出去是有道理的。ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงแยกปลาวาฬออกจากปลา อ๋อ 我们的老祖宗原来是在陆地上的呀。好了好了，鱼类的大会我不参加了。โอ้ บรรพบุรุษของเราอยู่บนบก เอาละเอาละ ฉันจะไม่เข้าร่วมประชุมกับพวกท่าน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ